สวัสดีครับผมแชมเปญ ชาแนลครับ นี้เราอยู่กันที่อำเภอสัตหีบครับ ก็มาตีหมึกกับพี่ๆทีมงานสโลยิกนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง รอเรืออยู่นะครับ ก็มากับไต๋ยุทธนะครับ วันนี้เช่นเคยครับ ระหว่างที่รอครับ เดี๋ยวไปดู สมาชิกสำหรับวันนี้นะครับ มีใครมากันบ้าง ป่าวัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับป่าวัดสโลยิกนะครับ แล้วก็พี่แจ็คครับ
พริกเดียว
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่แจ็คสโลยิกนะครับโอ้โหวันนี้มากัน3คนนะครับ
หาอะไรกินหน่อย
มาหาอะไรกินนะครับ แถวกองเรือนะครับ
หาอะไรกิน เพราะมันใกล้ตลาดหาอะไรกินหน่อย
ในระหว่างที่เรารอไต๋อยู่ครับ เราจะมาดูชุดอุปกรณ์ของพี่ๆเขานะครับ ว่าใช้ เบ็ดอะไรเบอร์อะไรนะครับ เรามาดูของพี่แจ็คครับแจ็ค ครับ รอกนี่เราต้องใช้เบอร์อะไรครับพี่แจ็ค
อันนี้เป็น C 3000ครับ เป็น C 3แวนฟอร์ด C 3000ครับ แล้วก็คู่กับคันโอคุมา
คันนี้เป็นคันตกหมึกโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับพี่
ครับผมเป็นคันตกหมึกโดยเฉพาะครับ8 ฟุต 3เฟส2 ถึง 4ครับ
ครับผม ก็สำหรับ นาๆที่มองหาอยู่ครับ รอกนี่ก็เบอร์ไหนครับพี่
C 3000ครับ เบอร์2,500ก็ได้ C 3000ก็ได้ครับ
เบอร์พันได้ป่ะพี่
ได้ครับ ตามสะดวก ชอบไหนใช้อันนั้นครับ
ส่วนเหยื่อล่ะพี่เหยื่อเราใช้
เหยื่อก็ 3.0 ถึง 3.5 ครับ
ถ้าเป็นเหยื่อตัวเล็กกว่านี้พี่
มันจะ ลงช้าครับ
ลงน้ำช้าใช่ไหม
ใช่ลงน้ำช้าก็น้ำแรงเราไปตีชายเกาะอะไรเงี้ยครับ
แล้วที่ตีชายฝั่งอะพี่ต้องใช้
ชายฝั่งก็เล็กก็ได้ครับ 2.5 2.2 ก็ได้ได้หมด 1.8 2.2
เป็นงานชายฝั่งนะฮะ
2.5 ได้
งานสันเขื่อนได้ป่ะพี่
สันเขื่อนไม่ได้สันเขื่อนไปตีลำ
โดนจับป่ะพี่ ฮะ
เจี๊ยบ
ตบเด็กไปก่อนครับชั่วโมงนี้ เขายืมคำพูดไต๋มา
เด็ก
โอ้โหผลงานพี่แจ็คครับพี่แจ็ค โดนนะครับ
บนหลุดบนเรือเลย
ไซส์สวยนะครับ ครับพี่แจ็คมาแล้วครับ
วันนี้ชุมนุมแฟนแวนฟอร์ด ชุมนุมแวนฟอร์ด
ผลงานพี่แจ็คครับตัวที่สองฮะ สวยงามครับ เหยื่อใหม่เมื่อกี้ป่ะพี่
เหยื่อใหม่ครับผมเพิ่งแกะกล่อง
เพิ่งแกะกล่องเลยนะฮะ
เฮ้ยเอาแล้ว
ใช่ป่ะ
กินแล้ว
เอา
เฮ้ย ทีเด็ด
ปลดล็อกแล้ว
ไข่แตกนะครับ หมดไอตีอ่ะ
สวย
สวยๆครับ สุดยอดครับไต๋
เรือตายแล้วเนี่ย
เขาเรียกว่าสีเขียวตองเหรอพี่
มังกรเขียว
มังกรทองเหรอ มังกรเขียว
ใช่มังกรเขียว ตาใหญ่ตาใหญ่ แล้วเทลวอล์กไปไหนอะไต๋หักเหรอ
ระเบิดไปแล้ว เปาะที่ไหน เรื่องไปเจออยู่หักโป๊ะเลย
โก้เลยเหรอ
ไม่โดนอะไรเหรอไต
ใช่ แอเรียนี่แหละเหนียวสุดแล้ว
เห็นวันก็เบิด
เอ็มพันก็เหนียวแต่ถ้าไม่ฟาดกันหัก
เอาครับพี่แจ็คครับโดนอีกแล้วครับ
มันจับใกล้ๆเนี่ยมันจับใต้ท้องเรือเนี่ย
เงี้ยพี่แจ็คครับ
จะหมึกดึงเมื่อกี้
ผมครับไต๋ มันจับใกล้ๆมันยิงสองสามทีมันยิงอยู่นั่นน่ะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ผมเห็นไตเปลี่ยนคันโอ้โหแบบตั้งแต่มานี่คือเป็นน่าจะเป็นสิบอะหลักสิบอะที่เห็นนะ
คันเงินแพงใช้ไม่ได้เลยแม่ง
เดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวระเบิดนะ จับอยู่ใกล้ๆเลย มันตึ้งมันจะตึ้งเลย
ข้างๆนี้เลยนะครับ พี่แจ็คครับ สวยๆครับ
แต่ตอนนี้คือเอกจริง
ขาดแล้วป่ะเฮ้ย
สาวสมอเท่เสมอ
แต่วัดไข่แตกแล้ว เดี๋ยวผมคนเดียวแล้ว
ดีไซน์ดีไซน์ดีไซน์ ดีไซน์ดีไซน์
ยิงหลายรอบนะฝั่งนี้
เหยื่อก็เหยื่อเดียวกันนะ
เหยื่อเดียวกันนะ อันก็เหมือนกันนะลอกก็เหมือนกันนะ
จะโทษ
จะโทษเหยื่อก็ไม่ได้
เราก็ไม่ได้
เรามาอาบน้ำกันนะ
ถึงว่าเราไม่รู้เรา ไม่แคร์
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยโอ้ย อย่าอยู่อย่าอยู่ คู่ไหมมีคู่ไหมอย่าอยู่
สวยสวย
เกือบจะไปกินข้าวแล้ว
ตามมา
อร่อยไหมพี่พี่จัก ที่นำธนาคารจากปลาหมึกยักษ์นะครับ ยอครับอร่อยมาก
ไม่ได้สักตัว
เมื่อกี้ติดคอล่างเหรอพี่
ติดต่อแล้ว
ไม่เคลียร์ให้มันได้ทรงได้อะไรหน่อยอะ
เกียร์อยู่ รีบทำ ดัดอยู่เนี่ยดัดให้มันโค้งเลย
S curve เหรอ ธรรมชาติมันอยู่เป็นฝูงไหมครับไต๋
ใครว่ามันกินแต่สีแดงใครว่ามันกินแต่สีแดง
มาพร้อมกันเลยครับ แจ็คกับปาวัดฮะ
ใหญ่
วัดตัวใหญ่
โอ้ ว้าว
เอาแค่ ในฮันนี่ใส่แล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ย
อุ้ย ขาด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  สายขาดหมดดิ พอโอเคตายโอ้โหไอ้เหี้ย มันเกินไปแล้ว แล้วมันโอ้โห สายยาวขนาดนี้มึงจะมา
ดูดิ ลงไปไม่เอาเลยสัตว์เล้ง
ไอ้เล้งเหรอ
เหี้ย
ขาดไหม
เบาหวิวครับ
โอ้โหเหลือ
สัตว์
เล้งทำงาน
ยังรอดถ้าเบาหวิวเลย
เกือบขาดอันนี้มันเข้าไปข้างใน
พี่แจ็ค
ผมเรียบร้อย ใส่สวยด้วยใส่สวยด้วย ฝูงอ่ะฝูงอ่ะ
ไต๋ยุทธได้อีกแล้วครับ ย้ายหมายมาครับ
ไม่ยิง3 รอบผมจะโดน
สวยๆครับ
ระวังเปิดซ้ายหมดไปครับ หูเข้าหูเข้า
ครับป่าวัดก็โดนนะ
เข้าแล้วหูเข้าแล้ว
ปิดเบรกนะครับป๋า
ยิง3 รอบผมจะโดน เด็กนะ ได้อยู่ เอายิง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  เอาหัวเรือกระโดด
ตัวอะไร
โห
ตัวไหม เอาที่วัดของที่วัด
อุ้ย
อุ้ยโอ
อย่าเขย่าไม่จะบอกไม่จะ
้
ต้องกระแทกขึ้น
เต็มหลังคาเลย
เขย่าไม่ได้เขย่าจะพ่น
มาแล้ว
เดี๋ยวนะนั่นแหละ
เอกอะไรตัวอะไรอ่ะ
กระดองเปล่า
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมมันหนักขนาดนั้นอ่ะ
ทำไมมันหนัก อะไรอ่ะ
อุ้ย
พลาสติกเหรอ
ปะการัง
เอาขึ้นได้หน่อยดิ โอ้ยนึกว่าหมึกกระดอง
มาเป็นแย่งเลย
โอ้ยนี่ครับผลงาน ฮะ ตอนนี้ไต๋ยุทธก็กำลังทำซาซิมินะครับ นี่ก็ได้ชิมฝีมือไต๋ยุทธนะครับ หมึกที่จะทำนี่ตัวที่จะขึ้นมานี่ใช่ไหมครับไต๋
ต้องหาคนเอามือขึ้นมาก่อน
สีขนนี่ก็ทำได้นะครับไต
ดูอร่อยเลยพี่
อืม
ปลาทะเลทุกชนิดทำได้หมด นั่นไงนั่นไงมาแล้ว
อื ม
คามือเลย
ผลงานของพี่แจ็คอีกแล้วครับ
เราไปกอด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 
นี่รับสองงานนะครับไต
เรียบร้อยครับ รับประทาน
มาแล้วครับ ให้ปาวัดครับเปิดก่อนแล้วนะครับ
เปิดไหม
เปิดก่อนเลย
เปิดแมสก่อน
เปิดหน้ากากครับถอดครับ ปลาเลือกที่จะทานปลาเนื้อปลาก่อนนะครับ แตกในปาก
ต้องมาลอง
สุกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ปลาหมึก
นี่ครับ ลาบหมึกครับ
ลาบปลาหมึก อืม
โอ้โห
ต้องมาลอง
หวาน
ครับพี่แจ็ค
อร่อยครับ หวาน
กรอบนอกนุ่มใน
ละมุนลิ้น
อันนั้นมันทุเรียน
นะครับผม
ไหนกินด้วยกันครับไหน
สายพันธุ์ด้วยกันครับ
นี่ครับ หมดแล้วครับ เป็นชิ้นเกรงใจนะ
โดนเลยโดนแล้ว
ครับ
มาแล้วมันเจ๊
ป่าวัดโอ้ยวันนี้ดีหน่อยนะครับป่าวัดวันนี้ top form ครับรอบที่แล้วยังได้54เลยไต
อันนั้นมันขึ้นไม่ขนาด
อันนั้น54มา5คนไม่ใช่เหรอพี่ เอาไปแจ้งเนาะ
แต่วันนี้มันโหดเกิน
นะครับผลงานปลารวมของเราในวันนี้นะครับ46ตัวแล้วครับไตเนาะ
งานรวม อ่ะพี่แจ๊ค ครับ
เราถ่ายรูปกันนะครับ คลื่นแรงมากเลยครับวันนี้
ยอมขึ้นไปนี่ยอม
คลื่นแรงลมแรงครับวันนี้ ตอนนี้ไต๋ก็จะแบ่ง ปลานะครับ
มรดก
แบ่งมรดกกันนะฮะ เป็น3กองนะมรดกเรา แบบนี้นี่แต่ถ้าเราเอากลับไปแช่ตู้เย็นเราไม่ต้องล้างน้ำใช่ไหมครับ ถ้าเรายังไม่ทำกิน
เลย
แทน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  เปิดดิ นะฮะท่านผู้ชม และมันก็คือผัดกะเพราปลาหมึกครับปลาหมึกหอมที่เราไปตกมาเมื่อวานนะฮะ โอ้โห ดูครับ สดๆเลยครับ เมื่อวานกลับมาตอน ทุ่มกว่าๆนะครับเลยไม่มีเวลานะฮะ ครับเดี๋ยวมารีวิวกันนะครับนี่ผัดกะเพรานะฮะ ครับเรามี tester ชิมนะครับ
เดี๋ยวจะชิมดูก่อนว่าอร่อยหรือเปล่า
อร่อยหรือเปล่าครับ
นี่ข้าวสวยร้อนๆเลยนะ
อือหือ
อร่อย
<laughs> เป็นไงบ้างเนื้อมันเป็นไงบ้างกรุบๆป่ะ
มัน กรุบๆนะ
ความสดไง
ค่อนข้างสดนะ
อือหือ ไม่อร่อยได้ไงเราทำเองอะเนาะตามผัดกะเพราเนี่ย
ใช่เราทำเองมันต้องอร่อยอะเนาะ เธอไม่เชื่อมาเธอมาชิมดินะคอยทำ
อือหือฮะ หมึกหอมสดๆนะฮะ
ผัดกะเพราหมึก
สุดยอดครับผม ครับผมก็จบไปสำหรับทริปนี้นะครับทริปตกหมึกไต่ยุทธนะครับเป็นทริป EP 2นะครับสำหรับผมวันนี้นะฮะ ก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ ติดตามมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม ส่วนทริปหน้านี่จะไปกันที่ไหนนี่ก็ ติดตามกันต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ